การเข้าสู่ระบบมาตรฐานแรงงานไทย เป็นการดำเนินธุรกิจบนพื้นฐานการมีจริยธรรม และมีความรับผิดชอบทางสังคมด้านแรงงาน โดยมีข้อกำหนด 4.1 ถึง 4.14 วันนี้เราจะมาพูดถึงข้อกำหนดที่ 4.8 วินัยและการลงโทษกันค่ะ สถานประกอบกิจการต้องไม่หักหรือลดค่าจ้าง ค่าตอบแทนการทำงาน หรือเงินอื่น ที่กฎหมายว่าด้วยการคุ้มครองแรงงานกำหนดให้จ่ายให้แก่ลูกจ้าง เป็นการลงโทษทางวินัย กรณีนี้ให้ดูขั้นตอนการลงโทษทางวินัย ที่ระบุไว้ในข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงาน ห้ามมีการหักค่าจ้าง ลดค่าจ้าง ลดตำแหน่ง ลดสวัสดิการ เพื่อเป็นการลงโทษทางวินัยเลยนะคะ และหากมีขั้นตอนการพักงานให้ระบุด้วยว่าโดยไม่จ่ายค่าจ้าง และระบุจำนวนวันไว้ด้วยค่ะ ไม่กระทำการหรือสนับสนุนการลงโทษทางวินัยที่เป็นการทำร้ายทางร่างกาย หรือจิตใจของลูกจ้าง กรณีนี้อย่ากระทำหรือรู้เห็น หรือปล่อยให้มีการลงโทษลูกจ้าง ไม่ว่าโดยกายหรือวาจา การใช้ภาษาหยาบคาย การดูหมิ่น เป็นต้น เป็นยังไงบ้างคะสำหรับข้อกำหนดที่ 4.8 วินัยและการลงโทษ หากลูกจ้างทำผิดวินัยก็ว่ากันไปตามขั้นตอนการลงโทษ แต่หากลูกจ้างไม่ผิดก็อย่าไปลงโทษ ใจเขาใจเรานะคะ คราวหน้าเราจะมาดูข้อกำหนดต่อๆไป คอยติดตามชมนะคะ ขอบคุณค่ะ
กสร. คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน